ก็จบลงไปแบบสุดมันนะครับสำหรับศึกวอลเลย์บอล KOVO V-League ครับลีกสูงสุดของประเทศเกาหลีใต้ นะเมื่อสักพักใหญ่ๆที่ผ่านมานะครับก็เกมวันนี้ครับเป็นการพบกันระหว่างเจ้าถิ่น จี เอส คาลเท็กซ์ นะฮะรับการมาเยือนของ ไอ บี เค อัลโทส นะครับก็ ไฮไลท์ที่น่าสนใจของคู่นี้เนี่ยแน่นอนหลักๆก็จะแบ่งเป็นสองส่วนนะส่วนแรกเป็น ต้องใช้คำว่า Thailand Derby ก็ได้นะครับ Thai Derby Match เพราะว่ามีสองนักกีฬาไทยโคจรมาพบกันนั่นคือทางด้านของ ต้องใช้คำว่ารุ่นพี่แล้วกันนะเพราะอยู่มาก่อนนะครับทางด้านของพรพรรณเกิดปราชญ์ของ ไอ บี เค อัลโทส นะครับ บุกมาเยือน จี เอส Caltex ซึ่งปัจจุบันเป็นทีมต้นสังกัดของน้องแคทดารินปินสุวรรณที่บินไปสมทบเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็ลงเล่นเกมนี้เป็นเกมที่สองนะครับส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจของคู่นี้คือก่อนลงสนามเนี่ย แข่งกันมาสามสิบนัดหลังจากจบรอบที่ห้านะครับก็ ไอ บี เค มีสี่สิบสี่คะแนนอยู่อันดับห้าแล้วก็ จี เอส Caltex มีสี่สิบห้าคะแนนอยู่อันดับสี่ ก็หมายความว่าเกมนี้เนี่ยถ้า ไอ บี เค บุกมาเอาชนะได้นะครับสามศูนย์ สามหนึ่งเนี่ยจะขยับแซงทางฝั่งของ จี เอส Caltex ขึ้นไปอยู่ในกลุ่ม top four ทันที หมายความว่ายังไงหมายความว่า ถ้าถึงเวลานั้นถ้าเป็นอย่างนั้นต้องใช้ว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย ไอ บี เค ก็อาจจะแย่งตั๋วใบสุดท้ายนะจากมือ จี เอส Caltex แล้วก็ผ่านเข้าสู่เข้ารอบอาผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะสี่ไปเจอสามชนะไปเจอสองชนะไปชิงหนึ่งนะฮะนี่ก็เป็นอ่าคร่าวๆของวีของโคโบลีกในปีนี้นะครับผลปรากฏว่านะครับสุดท้ายแล้วเนี่ย จี เอส Caltex ที่ฟอร์มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักนะครับแพ้มาก่อนหน้านี้สี่เกมรวด นะกลับคืนฟอร์มเก่งได้สำเร็จนะครับเปิดบ้านเอาชนะ ไอ บี เค Altos ไปขาดลอยเลยสามต่อศูนย์เซตครับ คะแนนเนี่ยก็ อาจจะสูสีกันนิดนึงนะฮะโดยเฉพาะเซตหนึ่งและเซตที่สามครับยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า สิบเก้าแล้วก็ยี่สิบห้า ยี่สิบสองนะฮะเกมนี้ก็อาจจะน่าเสียดายหน่อยสำหรับแฟนๆของ ไอ บี เค Altos นะรวมไปถึงแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยของพรพรรณเกิดปราชญ์เพราะว่าเกมนี้พรพรรณนะครับมีปัญหาการบาดเจ็บที่นิ้วนะและสุดท้ายก็เล่นต่อไม่ไหวโดนออกโดนถอดออกมาพักแล้วก็พักยาวไปเลยตั้งแต่เซตแรกนะฮะทำให้สุดท้ายพวกเขาตกเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปแบบ ต้องบอกว่าก็ขาดลอยนะฮะก็ทิ้งโอกาสสำคัญอีกหนึ่งเกมสำหรับ ไอ บี เค Altos นะครับทำให้โอกาสในการลุ้นผ่านเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายเนี่ยก็ค่อนข้างยากเต็มทีแต่ก็ยังไม่หมดโอกาสซะทีเดียวยังมีเกมในมืออีกห้าเกมลุ้นให้ทีมอื่นพลาดแล้วก็ ตัวเองต้องไม่พลาดแล้วสำหรับเกมต่างๆที่เหลือนะฮะ เกมนี้ผลงานนักกีฬาก็ต้องบอกว่า จี เอส Caltex นะฮะโดดเด่นที่สุดยังเป็นตบสาวตัวเก่งนะฮะทางด้านของ จีเซลซินวานะครับทำไปยี่สิบแปดคะแนนมากที่สุดในสนามด้วยนะครับอันดับสองของ จี เอส Caltex เป็นคังโซวีครับสิบสองคะแนนแล้วก็อันดับสามยังเป็นน้องแคทเหมือนเดิมนะฮะดารินปินสุวรรณวันนี้ทำไปเก้าคะแนนครับ ส่วนทางฝั่งของทีมเยือนก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะฮะหลักๆแต้มก็ยังมาจากสองตัวหลักก็คือทางด้านของบริทานียเบอร์คอมบี้แล้วก็พโยซุงจูนะทำให้จบเกมนี้นะครับสถานการณ์ในการลุ้นติด top four ของ เจส คาลเทคมากขึ้นขณะที่ ไอ บี เค ก็น้อยลงเพราะว่าหนีห่าง ไอ บี เค ออกไปเป็นสี่แต้มแล้วนะกับห้าเกมสุดท้ายที่เหลือซึ่งสี่แต้มก็ต้องบอกกันตามตรงเกมเดียวไม่พอเท่ากับว่าต้องชนะ สองเกมแล้วก็ต้องลุ้นให้ เจส คาลเทค เนี่ยแพ้อย่างน้อยต้องสองเกมด้วยเช่นกันโอกาสค่อนข้างจะ เหลือน้อยลงเรื่อยๆสำหรับ ไอ บี เค แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องลุ้นว่าอาการบาดเจ็บของเจ้าตัวจะเป็นยังไงสำหรับพรพรรณเกิดปราชญ์นะครับส่วนโปรแกรมนะนัดต่อไปนี่ต้องบอกว่าเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะฮะตามปกติ ที่ผ่านๆมาช่วงทุกๆวันจันทร์จะหยุดการแข่งขันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาแข่งขันกันอีกครั้งในวันอังคารนะครับเป็นต้นไปนะครับเกมน่าสนใจในสัปดาห์หน้าก็จะมีอย่างอ่า Expressway หรือว่า High Pass เนี่ยเจอกับ ไดจอนนะครับเลสปาร์คมี Hyundai Hillstate นะของน้องสองเจอ เจส คาลเทค นะครับในวันที่ยี่สิบแปดวันพุธนะครับก็น้องสองได้ปะทะกับน้องแคทแล้วก็อีกเกมหนึ่งเป็นวันพฤหัสบดีนะครับวันที่ยี่สิบเก้านี่เป็นทีมท้ายตารางครับ เอ ไอ Pepper เจอกับ ไอ บี เค นะฮะก็เกมต่อไปที่น่าสนใจประมาณนี้ส่วนผลการแข่งขันจะเป็นยังไงมีอะไรน่าสนใจเพิ่มเติมก็รอติดตามในคลิปหน้าครับ